นี้ตอนนี้เราก็อยู่กับ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ไผ่นะครับ ก็คือผิวไผ่สานนะครับ แผ่นนี้
ผิวไผ่สะผิวไผ่สานนี้ส่วนมากก็จะทำพวกเป็นพวกไผ่เฮี้ยเนาะ
อ่าครับผม ครับ
ที่มันบางบางบางๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอันนี้การใช้งานนี้ส่วนมากเอาเอาไปใช้งานประมาณไหนพี่
ครับอ่ะผิวไผ่สานตัวนี้นะครับ เหมาะกับงานภายนอกนะครับ เช่น กุผนังภายนอกนะครับ อะไรแบบนี้ครับ เพราะว่าค่อนข้างจะมีความทนฝนทนแดดพอสมควรนะครับ
อันนี้อายุการใช้งานที่ว่าบรรพบุรุษเขาใช้กันอายุเป็นร้อยปีเนี่ย
อ่าใช่ครับอยู่ อยู่เป็นร้อยร้อยปีนะครับเพราะเป็นเป็นผิวไผ่แล้วมอดมอดไม่กินนะครับ
ครับมอด แมลง
เป็นผิว นะครับ มีความแข็งแรงคงทนนะฮะ
อืม
ครับผม
อันนี้สมมติว่าถ้าเราเอาไปไอ้ทำประตูทำหน้าต่างหรือว่ากั้นห้องเนี้ยถ้าเราอ่าทำเป็นสองชั้นอันนี้มันจะมีช่องว่างอยู่นิดหนึ่งเรามันไม่สามารถที่จะติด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 กาวอัดกาวได้เนาะ
ครับผม
อันนี้มันเหมาะกับงานที่ว่าเราเอาไปใช้งานภายนอกที่ว่าโดนแดดโดนฝนโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
อ่าราก็จะไม่ขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าการสานนี่พี่ลองดูข้างในหน่อยข้างในเราเราเราพี่บางคนแบบที่ว่าไม่ติดแอร์เราติดชั้นเดียวก็ได้เนาะ
ครับผมใช่ครับแต่ถ้าอยากติดจะติดแอร์ก็
ครับแล้ว
ด้านในก็กุเป็นไผ่อัดแผ่นหนึ่งมิลของเราก็ได้ครับที่เราขายกันอยู่
อ่า
นะฮะมันก็จะเห็น
เนี่ย
ครับยังมีช่องมีอะไรอยู่
อ๋อ มันมีช่องลมอยู่อะไรบ้างถ้าเราที่ไม่ติดแอร์อย่างเงี้ยเนาะก็ติดชั้นเดียวก็ได้ใช่ไหม
นิดหน่อยครับ ครับ ชั้นเดียวก็ได้ครับสวยเหมือนกันครับ อันนี้ด้านด้านนี้ก็จะเป็นด้านฝั่งข้างเนื้อไผ่
อ่า อันเนี้ย
นะฮะ
อันนี้เพราะว่าเราเราไม่สามารถที่จะอัดกาวเคลือบแข็งได้เพราะว่าอันนี้ปกติมันแข็งอยู่แล้วใช่ไหม
ผิวด้านในครับ ใช่ครับผม
อ่ามันมันจะแข็งอยู่แล้วเราก็ใช้ไอ ไอตัวนี้ติดตรงชั้นเดียวทำโครงเหล็กก็ได้ติดกับโครงไม้ก็ได้เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ทำเป็นเพดานก็ได้อย่างเงี้ย
ครับผมเป็นผนังบ้านได้อย่างดีเลยครับ
เออถ้าผ่ายผ่ายผ่ายงานงานโครงงานโครงโครงสร้างตัวเนี้ยสมมุติว่าถ้าเราจะส่งมันจะเป็นเป็นม้วนประมาณนั้นใช่ป่ะพี่ลองยกมาให้
ครับผม ใช่ครับอ่าอันนี้ก็คือม้วนขนาด
สักม้วนหนึ่ง
มาตรฐานที่เราทำกันก็คือสองเมตรคูณสามเมตรครับ
อ๋อมีมีพื้นที่ทั้งหมดอยู่เท่าไหร่เนี่ยพี่
อ่าก็หกตารางเมตรครับ
หกตารางเมตรเนาะ
ครับผม
อืมเราจะส่งทั่วประเทศได้นะเพราะว่าขนส่งก็ยังรับอยู่เนาะหรือว่าพี่หลักๆแล้วถ้าเราใช้เยอะๆอย่างเงี้ยพี่เขาพี่พี่เขามารับกันเองเนาะ
ครับผมครับ
อ่าอ่าที่ที่ว่าแถวโคราชได้อยู่ตรงตรงตรงอำเภออะไรพี่
ผมอยู่อำเภอเทพารักษ์ครับ
เทพารักษ์เนาะ
ครับผมครับ
อ่าเทพารักษ์เบอร์โทรอะไรอะครับเนี่ย
ศูนย์แปดสองเก้าหนึ่งหกเก้าสองศูนย์หนึ่งครับ
อ๋อปกตินี่เราถ้าเราสั่งเยอะๆนี่งานพวกเนี้ยมันที่เท่าที่สังเกตดูนะ เวลาเขาแล้วพี่เขาจะเอาร้อยแผ่นอย่างเงี้ยมันวัสดุมันไม่ค่อยมีเราจะแก้ปัญหายังไงดีอะครับพี่
อ่า
ไอ้ทีละสิบแผ่นยี่สิบแผ่นนี่ได้นะ
ได้ครับเพราะว่าหนึ่งตัวเนี้มันเป็นงานผิวไผ่เนี่ยมันค่อนข้างจะทำยาก
อ่า
นะครับ ก็จะทำอย่างมากก็วันละสองสามแผ่นอย่างเงี้ยครับเวลาเราสั่งของก็จะสั่งในวอลลุ่มมากๆอย่างร้อยแผ่นสองร้อยแผ่นก็ค่อนข้างจะยากครับ
อืม
เพราะว่าดูจากผลงานครับก็อย่างที่เห็นครับสวยงามครับเก็บขอบเรียบร้อย นะฮะ
อืมมันจะเป็นงานพวกงานผิวไผ่เนาะไปมีไฟเบอร์เหล็กอะไรใช้ถือว่าใช้ทนมากดีที่สุดละ
อ่าครับผมครับ
ที่ใช้งานตัวนี้เหมาะกับงานเหมาะกับบ้านอยู่อาศัยรีสอร์ทเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าพี่ๆขอคนไหนที่ทำรีสอร์ทแบบที่ว่าหลังเล็กๆนี่ใช้แค่ไม่กี่แผ่นสองสามแผ่นเองนะ
สองแผ่นโอ้สามแผ่นนี่ก็ทั่วหลังพอดีฮะ
อ่า <laughs> ผืนมันใหญ่เพราะว่าห้องมันส่วนมากทำกันสองคูณสามเมตรนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า โอเคแล้วถ้ายังไงก็ติดต่อพี่พี่มี Facebook ไหมเนี่ย
ครับ Facebook ประวุฒิ วรรณตรงครับติดต่อได้ตลอด
อ๋อ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผม
แล้วช่อง YouTube ล่ะมีไหม
ช่อง YouTube ประวุฒิ วรรณตรงครับ
อ๋อมีนี่นี่มีงานจักสานแล้วก็มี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 บ้านไม้ไผ่ด้วยเห็นไปทำใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
มีบ้านไม้ไผ่เครื่องจักสานเฟอร์นิเจอร์ป่ะ
ครับเฟอร์นิเจอร์
อ๋อครับผม
ครับซุ้มไม้ไผ่งานไม้ไผ่แทบทุกชนิดครับงานจักสานตอนนี้ก็มีครับ
อ๋อ อืมงานจักสานแล้วก็เห็นว่าพี่ๆเขาจะไปเป็นวิทยากรอยู่ที่ไหนนะที่เอ่อบุรีรัมย์ป่ะ
ครับ อ่าช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาครับมีการจัดกิจกรรมอบรมเสวนาประสาคนรักไผ่ครั้งที่สามนะครับจัดที่สวนนายแพทย์สิริพงษ์ตั้งดำรงกุลนะครับอยู่ที่อำเภอสตึกตำบลโคกวัดอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
อ๋อรอบก่อนนี้เราจัดที่ไหนที่ปักธงชัยป่ะพี่
ก็ เมื่อรอบที่สองนี้จัดอยู่ที่ คอนสารจังหวัดชัยภูมิครับจัดโดย
อ๋อ
สวนลุงสารสวนสมปิครับ
อ๋อ
ครับผมครั้งแรกอยู่ที่ปักธงชัย
โอเคครับ
ครับผมตอนนี้ก็ยังสามารถลงทะเบียนได้อยู่นะครับก็ติดต่อเข้าลงทะเบียนได้นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งหมายเลขติดต่อลงทะเบียนไว้ในคลิปใต้คลิปนะฮะ
อืมครับผมโอเคเนาะกับอันนี้เขาเรียกว่าไผ่ไผ่สาน
ครับผิวไผ่สาน
ที่ไผ่สานอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
โอเคนะครับ อ่ามีอะไรฝากเพิ่มเติมเปล่าครับพี่
ครับ ก็ ลูกค้านะครับที่สนใจในไผ่ตัวนี้เนาะถ้าอยาก จะ ติดแอร์นะครับข้างในก็สามารถกุเป็นไม้ไผ่อัดแผ่นนะครับ ก็ จะมีความละเอียดของงานแล้วก็คือความเรียบร้อยก็คือเราอัดกาวขัดเรียบร้อยแล้วมอดไม่กินนะครับด้านในก็คือ จะไม่มีช่องว่างนะฮะ ขนาดหนึ่งมิลเราจัดส่งทั่วประเทศครับ
ได้ ครับสวัสดีครับ
ครับผม